โอ้ โอ้ ถอยก่อน ถอยไปนู่น
ไปแม่ก็จมแล้วเนาะ
ไหน ถอยเลย ถอย เลย <laughs> นู่นจอดนู่น
เอ้าสวัสดีครับ
ไปไหน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
เอาหน่วยงานไหนเนี่ยมาตรวจสอบผมเนี่ย ไม่หน่วยงานไหนที่จะมาตรวจสอบผมอ่ะ
หน่วยงานรัฐหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะฉีดนะครับ ให้เราเสะ อะไรพี่มิมเอาอีกแล้วเหรอ
เกือบตกข้างทาง แม่พอดีเขานัดมาดูงาน
โอ้ ได้นาทีเดียวเอง นาทีเดียวครับไปจอดที่นู่นแล้ว
เจมิม เจมิม ห้ามเอาชื่อผมลงคลิปอีกนะ ฟ้องเลยนะ
<laughs>
เฮ้ย
อาจารย์ชายตกใจ โอ้โห
รอตอนเย็นนะแต่รถไถมันดัน
<laughs> บอกเลยว่าเอาออกตอนเย็น
คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> เอาเปิดเลย
สายนี่เวียใกล้หนอสายนี่มันต้องได้ยาวๆนะ
ถึงอยู่สาย
สายปืนน่ะ สัก10 เมตรเนาะ
ตอนนี้ก็เจ้าส้มลายนะครับจะได้ไป
เจ้าส้มลาย
โอ้
เจ้าวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
พี่ส้มลายไม่เคยเข้าบ้านเลยนะ
งานเยอะ
เบื่อบ้าน
พี่เมมไม่ลงบ่
โอ้
พี่เมม
ครับเดี๋ยวเอาเราไปซ่อมก่อน
เย้
เดี๋ยวกลับมา
ขับไปส้มไป
รถเป็นไร
ซื้อมาใหม่ซ่อมไปแล้วไอ้ผ้าไอ้พลาสติกที่หุ้มข้างล่างมันหลุดแล้วมันลากไปกับพื้น จะให้เขามัดให้หน่อย
อ๋อ
มัดเองไม่เป็นหรอ
มันตามมันมองไม่ออก
ได้แล้ว
การใช้แสะแล้ว
เอาฉีดเลยไม่ต้องแซะ
แสะเนี่ยแสะตรงเนี้ยต้องแสะออกเนี่ย
ให้ช่างวุฒิให้นิดเดียว
เนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวตอนเย็นจันชายก็เลี้ยงเบียร์อีก
นู่น
เดี๋ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ต้อง
ไปไปไป
ไม่ต้องพี่มิมไม่ต้องมาดอกเด้อ
โอ้โห ว่าเรารัดทุกบานทุกบานเลย
ทีเดียวจบ
ไหนไปยิง
ยิงอะ เสียบก่อน เดี๋ยวเสียบก่อน เอา
เปิดเลยพี่
ได้ไหมเรา อ๋อ
โอ้ไปด้วย ขอเลยอย่างนั้นน่ะ ขอไปด้วย
ไปทำไม
นั่นเลย ไม่ให้ไปก็ขอไปเลย
ตัวนี้รุ่น10นะครับ สวยงาม มันรั่วไง รั่วตรงนี้ สะอาดสะอาด
ล้างแท้
ยิงข้างบนก่อนนนท์ยิงข้างบนแล้วก็ยิงข้างล่าง ยิงใบแท็กอ่ะ
นี่นะ
อืม อู้ ถึงนี่เลย
เต็มเลย
<laughs> ใจไปไหน นี่ก็ล้างส่งลูกค้าครับ แน่
ว้าใครยิงก็ยิงไหม
มาพี่ยิงเอง
ล้าง
ล้างก่อนครับล้างเลย ล้างเองครับ ตอนที่ลูกค้าจะได้เอาไปใช้งานก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ดูว่ารถสะอาดหูสะอาดตา รถคันนี้ก็ทำงานตลอดครับไม่เคยเป็นไรนะครับ ใครผมบอกเลยว่าใครได้ไปก็ ยิ้มเลยครับคันนี้ ทำงานดีครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร จับอีก แซะดินออกด้วยเหรอ แคะดินออกจากใบแท็กเลยอ่ะ เอาจอบอะเกาะเนี่ย เกาะดึงออกดึงออก
เราเองไม่ได้ พี่รู้ได้ไง
เอา
พี่เคยเรียนมา
ที่ทำมาก่อน โอ้ล้าง ล้างให้ใหม่นะครับ ให้ดูใหม่ให้ดูสะอาดเลยครับ ตอนแรกว่าจะเอาไปทำงานครับ ไม่ต้องล้างช่วงล่างนะครับ นี่ก็จะล้างให้ลูกค้าแบบดีๆไปเลย ใช่ เอาตินลูเชื่อมทมมาฟังเด้อ อันใหญ่อ่ะ อันเล็กไม่เอา อันเล็กมันเชื่อมไม่ค่อยเต็มหรอก
เชื่อมตัวมัน
ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เมื่อกี้รถน้องนนท์ติดน้ำที่ล้างนี่นะครับ มันไหลไปนู่น ไหลไปนู่น ลื่น บ๊ายบายครับ